สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้จะมาทดสอบกล้องนะครับ รีวิวกล้อง ไอ พี Camera ห้าล้านพิกเซลนะครับผมของ vstarcam นะครับผม เข้ามาดูในกล่องกันเลยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูในกล่องนะครับผม เปิดออก ตัวนี้สั่งสั่งซื้อเพิ่มนะครับผม สั่งซื้อมากับร้านเขาเลยนะครับผม ก็จะมีสายแลน สายแลนมาให้ สายชาร์จ ที่เสียบที่เสียบไฟนี่แหละ สายไฟนี่แหละครับผม จะมีหนวดกุ้งเนาะ สายรับสัญญาณเขา แล้วก็จะมีพุกมีน็อตอะไรต่างๆ มาดูตัวกล้องกันครับ โอ้ ตัวกล้องผมว่ามีความหนัก หนักกว่าที่เคยทำมานะ รุ่นนี้นะ ตัวเล็กนะครับ กล้องไม่ตัวไม่ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ใส่เสารับสัญญาณเขาก่อนนะครับผม ทำการ ใส่เมมเข้าไปก่อนเนาะ ถอดตรงนี้นะครับ มีน็อตอยู่สองตัวเนาะ การถอดตรงนี้มีไมค์มีอะไรด้วย นี่ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะมีลำโพงให้ด้วยเนาะ เวลาเราพูดเนี่ย เวลาสมมติว่าอยู่บ้านเนี่ย ลูกอยู่บ้านเนี่ย ลูกกำลังเล่นซนอยู่เนี่ย เราก็จะสามารถพูดผ่านไมค์ไปได้เนาะครับเนาะ พูดผ่านแอป เราอยู่ที่ทำงาน การใส่เมมเข้าไปนะครับ นี่ เวลาใส่อย่างนี้เลย เนี่ย ใส่ ตัวนี้ชิปฝั่งนี้ให้เข้าไปข้างด้านในนะครับ แล้วก็กด นี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้เนาะ เห็นไหม แล้วก็ไกลอยู่ ไกลอยู่ นี่เวลากดเนาะ เราเราเสียบเข้าไปเนาะ เวลาเสียบเข้าไปเราก็กดเข้าไป อ่า เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้เวลาเราใส่กลับคืนเนาะ เราก็ดูลูกยางด้วยนะครับผม เนี่ย ตัวกันน้ำเขานะครับเนี่ย เราวางลูกยางเข้าไปก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะขันน็อต หลังจากที่เราใส่เมมเสร็จแล้วนะครับ ทำการปิดตัวกล้องเข้าไป เสร็จเรียบร้อย อ่ะ เสียบใช้งานสายอะแดปเตอร์นะครับผม เสียบเข้าไปตรงนี้ นี่ เข้าไปตรงนี้ อนุญาตเสียบปลั๊กนะครับ อืม จากที่เราใส่ memory card เข้าไปแล้วทำการโหลดแอปนะครับ เข้าไปที่ Google Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า iPhone เห็นไหม อ่า iPhone แล้วก็กดติดตั้ง รอเขาโหลดสักครู่นะครับผม นี่กล้องของเรา ห้าล้านพิกเซล vstarcam หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ กดคำว่าเปิด อ่า เข้าไปก่อนนะครับ เห็นด้วย แล้วก็ล็อกอินผ่านเฟซ ตัวนี้พอเราใส่รหัสล็อกอินเสร็จแล้วเนาะ จากที่เราใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ นี่ก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ กดออก ออกไป เข้าตรง Wi-Fi การตั้งค่าเนาะ เข้าไปการตั้งค่า เอาแบบง่ายๆดีกว่าเนาะ เพื่อนจะได้ไม่ เพื่อนๆจะได้ไม่สับสน เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่คำว่า Wi-Fi กด Wi-Fi เพื่อนเห็น Wi-Fi ของกล้องไหมครับ นี่ Wi-Fi สัญญาณของเขา เรากดเข้าไปเลย เราไม่เชื่อมต่อตัวนั้น อ่ะ มันก็จะขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อ ไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณ ไม่ปลอดภัย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปสนใจ เรากดออกไปเลย ตัวนี้กดออกไปเลยนะครับ เข้าไปเลยที่แอป เข้าไปที่แอป iPhone อ่า เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ เราก็จะกด อนุญาตให้ iPhone เข้าถึงรูปภาพวิดีโอเพลงอุปกรณ์ไม่อนุญาตไปก่อน นี่ไงครับ นี่เป็นอีกการวิธีหนึ่งนี่ แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ คลิก Add อ่า คลิก Add เข้าไปกล้องก็จะเข้ามาแล้ว แต่เรายังดูเรายังไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูก่อน อ่า เขาบอกให้เราไปซื้อคาว อ่า ไม่เอา ตัวนี้ต้องซื้อเพิ่ม เสียตังค์ ไม่ซื้อ อ่า ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เนาะ ตัวนี้คือผมยังไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อไปเราก็จะไปตั้งค่าอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า พอเราก็ไปตรงที่การตั้งค่า Wi-Fi แล้วนะครับผม เราก็จะมาเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่เราจะเชื่อมต่อคือ Wi-Fi ที่ร้านเรานะครับ เราก็จะกดเข้าไป ตัวนี้สัญญาณ ห้าจี อ่า กดเข้าไป แล้วเราก็ใส่รหัส Wi-Fi หรือที่ร้านของเรา ของเรานะครับ เป็นการ แล้วก็ตกลง ยืนยันความถูกต้อง อ่า เสร็จเรียบร้อยการตั้งค่า Wi-Fi สำเร็จ นี่ แล้วเราก็จะมาเข้าดูกล้องของเรา เสียงพัดลมขออภัยด้วยนะครับผม เสียงพัดลมกับเสียงรถก็จะเยอะมากเลย อ่ะ นี่คือ Connect อินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เราจะกดเข้าไปดูกล้องของเรา อืม ความละเอียดของภาพเนาะ เราก็จะกด Super เอช ดี เลยนะครับ เพื่อนๆ นี่เราจะกดแบบ Super เอช ดี เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า อ่ะ กล้องก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมจะกดซูมให้ดูนะครับ ของเขาจะมีซูมห้าเท่า นี่ อืม อืม นี่ ซูมแบบชัดแจ๋วเลยครับ อ่า ชัดแจ๋วเลย อ่ะ โอเค แค่นี้ครับ วันนี้ผมก็มารีวิวกล้อง สัญญาณเครือข่าย Wi-Fi ห้าจี นะครับผม ของ vstarcam ความละเอียด ห้าล้านพิกเซล สามสิบ เฟรม รุ่น ซี แปด เก้า เอส Plus Pro ให้เพื่อนๆที่พี่ได้รับชมกันนะครับผม ว่าเป็นยังไงน่าใช้ไหม สำหรับผมแล้วก็ถือว่าโอเคเลยครับ ภาพชัดไม่แตกเบลอนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ